สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำสเปรย์แอลกอฮอล์กันนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ 1. บีกเกอร์ 1,000 มิลลิลิตร 2. บีกเกอร์ 100 มิลลิลิตร 3. กระบอกตวง 1,000 มิลลิลิตร 4. กระบอกตวง 10 มิลลิลิตร 5. แท่งแก้วคนสาร 6. กรวย และใช้สารเคมีดังนี้ 1. เอทิลแอลกอฮอล์ 95% 2. กลีเซอรีน 3. ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 4. น้ำกลั่น ขั้นตอนการทำสเปรย์แอลกอฮอล์ ขั้นตอนที่ 1 ตวงเอทิลแอลกอฮอล์โดยใช้กระบอกตวงให้ได้ปริมาตร 833 มิลลิลิตร หลังจากนั้นเทลงในบีกเกอร์ ขั้นตอนที่ 2 ตวงไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้ได้ปริมาตร 41 มิลลิลิตร หลังจากนั้นเทลงในบีกเกอร์ที่มีเอทิลแอลกอฮอล์อยู่ ขั้นตอนที่ 3 ตวงกลีเซอรีนในกระบอกตวงให้ได้ปริมาตร 14 มิลลิลิตร และเทผสมลงในบีกเกอร์ที่มีเอทิลแอลกอฮอล์และไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ คนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นเทน้ำกลั่นลงไปให้มีปริมาตร 1,000 มิลลิลิตร และคนส่วนผสมให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากที่ส่วนผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้เทบรรจุลงในขวดสเปรย์ที่เตรียมไว้